สวัสดีนะครับ เช้าวัน ศุกร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นหนึ่งคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ สองพันสาม นะก็ให้กันนะ กำลังได้ราคากันมา
หมื่นแปดครับ
สิบแปดแม่ลูกลูกแดงแดงนะ
แรกครับลูกแดงที่สีบโตครับ
ลูกแดง แดงคักแดงเนี่ยแดงเข้ม
ลูกของช็อกโกแลตครับ
หมื่นแปดนะ
หมื่นแปดพันครับ
หมื่นแปดพัน
รับประกันตำหนิหมดเลยครับ
นะครับ เอานะครับ แดงดีแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
แม่เครื่องเหลืองอมนะครับ
ว่าแจกลูกบุอมครับ
ลูก
ลูกไอ้เบิร์ดสมวนครับดำเบิร์ดครับ
ลูกดำดี ดี สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปด สองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสามสาม
นะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่อง ลูกงามนะ ลูกลูกขวมแม่ไปไกลนะ
ครับลูกผมแม่ไปไกลครับ
ลูกโคมนี้นะครับ ครับแดงนะครับโคมนี่ออกที่ลูกนะครับ แม่แม่กับลูกแรกนะครับเขานี่เขายังสดๆอยู่หนาอ่อนๆอยู่นะครับ
ไม่ยากเราเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเขาโทรมาตึงตั้งตึงตั้งหรอก
ครับ ครับสิบแปดสิบแปดแม่ลูกนะครับเอาเป็นต่อกันอยู่นะครับ ไปเบิ่งโอ้อ้วนๆเลยขายนะครับมื้อนี้นะครับเวียดนามซื้อหลายครับแน่นๆนะครับ ร้อยนี่แต่หลักสองหมื่น นะครับประมาณร้อยนี่ประมาณสองหมื่นครับอ้วนหนาๆสูงร้อยสี่สิบนะครับ ครับมื้อนี้ นะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้ง ไทยเจริญนี่มาซื้องัวดีๆนะครับวันนี้นะครับเริ่มกำลังซื้อเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะครับทั้งร้อยเนื้อกับร้อยเลี้ยงนี่ก็เริ่มนะครับ ผู้ชมหลายนะครับมื้อนี้นะครับผู้ชมหนาแน่นนะครับมื้อนี้นะครับ ก็ได้ซื้อนะครับโคมกับ ร้อยเลี้ยงถือๆกับมีเป็นแต่ได้ซื้อนะครับ
แต่เมื่อหกหาร้อยพอขาย
นะครับ นี่ โคมหน่อยๆโอ้ผลนะมีงัวงามอยู่ทางพุ่นนะครับ แม่ลูก แม่ลูก หมื่นห้าร้อยสันปานมาจากได้ โอ้เป็นไทยกลางเป็นไทยงัวไทยนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้านะครับงัวไทยโอ้ หยอกกัน สาวน้อยแดงๆงามๆกับนี่นะครับสาวน้อยร้อยสี่สิบนะครับ หางดีคอแข้งคอขาดีนะครับหางยาวนะครับผู้หางใหญ่นะครับ นะบือลึง นี่นะครับบือลึงสวยนะ
คือบ่จูงงัวมาหาเฮา เพิ่นย้านเฮาขาย
<laughs> โอ้เนี่ยเครื่องดำดีนะ ได้กันแล้วมั้ง ได้กันแล้วครับ
บ่ครับอ้าย
ค่าจังหวัดนะครับ
สองหมื่นสองครับ
อ่าเศร้าสองนะครับ
ครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสามสอง
แปดสามสอง
หนึ่งหกเก้าสองครับ
หนึ่งหกเก้าสองนะครับสาวน้อยฟันน้ำนมนะครับ
สาวปั้น
สูงร้อยสี่สิบท้ายร้อยสี่นะครับ สองหมื่นสองพันนะ เครื่อง ครับ สองหมื่นสองครับเอาเบิ่งนะครับเบิ่งไทยนะครับ ครับ เบือเรื่องหนังหนาดีนะครับ กระดูกครบนะครับ ครับหัวโล้นขุดเขา ครับโล้นขุดเขานะครับ ครับ ครับสาวสองสาวสอง หนังหนาย่นหนังดีสวยขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับครบหมดนะครับเดี๋ยวเบิ่งเช็คกัน เอาผู้ใดมักงัวงามไปเลี้ยง เอานมนมสวยนะครับนมซีนะครับครับนมสวยนมสีนะครับ ครับ ไปเบิ่งนะครับอย่างเราเบิ่งข้างนี้ ในห่างมันต่อราคางัวเหนืออยู่ แม่แยกลูกนะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับหมื่นสี่พันแปดร้อยนะครับขาดกันอยู่สองร้อยตอนนี้ <laughs> มันเสียวสิบห้านะครับ นะครับ ครับมันเสียวสิบห้านะครับตัวนี้นะครับ ยังขาดกันอยู่นะครับ เล่แม่ลูกก็งามเนี่ยแม่ลูกลูกแม่นะครับ ร้อยสี่สิบบวกลูกประมาณสี่ตัวห้าตัวเนี่ยครับ อีเล่ อ๋อได้กันบ่ ได้กันนี่ดีวะ สิบสี่แปดร้อย ครับ เอาป๋ามันกำลังต่ออยู่นะครับเป็นว่าอยากเศร้าเก่าสั่นนะ แม่ลูกนี่ งัวงามนะครับแต่ว่าสะดือบวม งัวสะดือบวมก็ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย นะ โอ้นะครับ
เข้าห้องดอก
ห้องครับ
ต่อรองเลย
สนใจเนี่ยติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ฮะ
มีเบอร์บ่
บ่
บ่มีเบอร์นะครับปลาปลามันจำบ่ได้ เอาเล่มีอยู่นะครับเศร้าเก้า ครับเศร้าเก้าเศร้าเก้าเล่นะครับแม่ลูกนะครับ เอา เปิดมา <laughs> เปิดมาสามสิบสี่เวียดนามให้เศร้าเจ็ด <laughs> คำแรกเวียดนามให้เศร้าเจ็ดนะครับสูงร้อยห้าสิบได้นะครับร้อยสี่ห้าบวกร้อยห้าสิบน้ำแน่นอยู่นะครับ สามหมื่นสี่นะครับราคาเปิดนะครับ สาวหน่อยก็พอไปได้อยู่นะครับนี่นะครับ สาวหน่อยพอได้ขายอยู่นะโอ้เนี่ย สาวหน่อยงามๆจักบาทนะคุณแม่นะ
ตัวนี้หมื่นเศร้าแปดร้อย
นะครับหมื่นสองพันแปดร้อยนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับแดงงามนะครับนะครับ หมื่นสองพันแปดร้อยนะครับ ครับ เอาทายางงามอยู่นะครับแข้งขาสวยอยู่นะครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสามแปด
สามสามแปด
เจ็ดสามห้าสี่
เจ็ดสามห้าสี่เป็นสนใจโทรมาสอบถาม เดี๋ยวเบิ้งเครื่องนะ อ่ะสาวน้อยแดงๆเครื่องดำๆนะครับสวยๆนะครับนะครับ สิบสองนะครับราคา ครับ ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับเพดานนะครับ นะครับร้อยเลี่ยงสาวน้อยๆงามๆกันยังอยู่ประมาณ ครับ ตัวจอยๆเนี่ยกับสตาร์ทเจ็ดพันนะครับเพดานกับหมื่นสองหมื่นสามนะครับนะครับยังอยู่ในเกณฑ์นะครับนี่นะครับ กับเพดานล่าสุดนะครับหมื่นสามนะครับ ครับสาวงามๆเนี่ยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกแต่ร้อยสามนะครับนะครับ
ได้บ่เนี่ย นั่น เอาร้อยนึงไป
สาวน้อยงามๆสาวน้อยงามๆมันที่ใดกันนะ เปิดมาสิบเจ็ดนะครับ ตัวเดียวนะครับ งามนะครับแนวนะครับสูงร้อยสามสิบนะครับสาวน้อยนะครับ จำกันเลยนะ ครับ อืมอ้วนๆใหญ่ๆนะครับเศร้าหาหนึ่งเศร้าหาพัน ตัวนี้นะ ครับสาวน้อยงามๆนะครับหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับได้กันนะครับ ครับ งามนะครับงัวงามนะครับแดงนะครับเครื่องดำๆนะครับผู้หางก็สวยอยู่นะครับเล็บงามอยู่นะครับเล็บกลมดีนะครับ เป็นตะเลี่ยงนะ เล็บงามเลย ขอแข้งขอขาดีนะ ผิวเข้มนะครับเครื่องดำใหญ่นะครับ สิบห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับ วันนี้คึกคักนะครับมาหอดหน้าตลาดก็คึกคักคือเก่า นะครับร้อยเนื้อกับพ่อไปได้อยู่นะครับช่วงนี้ก็สิชะลอตัวนิดนึงเพราะว่านะครับทางภาคกลางก็น้ำท่วมนะครับนะครับช่วงนี้นะครับ น้ำท่วมนะครับภาคกลางภาคเหนือนะครับ ลาวก็ท่วมนะครับเวียดนามก็ท่วมนะครับ ขนส่งก็ลำบากช่วงนี้นะครับก็ชะลอตัวจักหน่อยนะครับ แต่ว่ากับพ่อได้ขายอยู่นะครับร้อยเลี้ยงก็ได้ขายออกอยู่นะครับมื้อนี้ ร้อยเลี้ยงได้ขายออกหลายอยู่นะครับ ร้อยเลี้ยงขายออก ใหญ่ๆนี่ แม่แยกลูกบ่ครับเนี่ย เป็นแม่แยกลูกบ่ นมมันมีห้อยดูดอยู่ใหญ่นะครับ โอ้ นะครับ นะครับท้องสี่เดือนนะครับ นะครับ ประมาณท้องที่สามนี่นะคุณผู้ชมครับ ครับสดๆอยู่เลย อยากแค่บาทนะครับแบบนี้ สามหมื่นแปดพันพี่น้องงัวใหญ่นะพี่น้องใหญ่ครับสามหมื่นแปดแม่ท้องสี่เดือนนะครับ ครับ ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบมีนะครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ นำแป๊บนึงนะครับเอาจำ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดศูนย์หกห้า
แปดศูนย์หกห้า
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ดนี่นำสนใจขึ้นมากันงัวใหญ่นะครับงัวงามนะครับ ครับปุ่นนะใหญ่คักนะครับ ครับ ประมาณร้อย ห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบมีแล้วพี่น้องครับงัวใหญ่นะครับ ท้องสี่เดือนนั่นนะครับ เบิ่งถ่ายโอ้ ครับไปเขาขอกนะท่านนี่ งัวจอยก็ขายดี หมื่นห้าหมื่นหก ครับงัวโค้งนะครับ ขายเอาสาก ครับร้อยขุน ว่าหายยังไง มันนี้หนาแน่นนะครับผู้ชมหลายหลาย